ท่านไปแล้วเลยเขาไปเอาอันนั้น เลยไปเอาหรือกันได้ตัว สิโทรไปบอกหลวงพี่ บ้าน แม่นี่น่ะใส่ เออ
ไปทำงานผม
พอดีครับ
บ้าน
ออกมาแล้ว ไม่มี
สวัสดีครับเพื่อนๆ ทุกคนครับมา
เรือ
ทำบุญจังหันครับวัดโพธาราม หน้าหลอดครับเพิ่นก็มาทำบุญด้วยกันครับผม
2-3 โมงนี่แม่นบ่
มื้อนี้ก็มื้อดีมื้อหนึงครับ สาธุบุญนำกันเด้อพี่น้อง
2 โมงกว่า
เบิ่งกันไปยาวๆครับผม
เออเดี๋ยวที่ว่านี่ล่ะ
นี่ครับคือ
บ่ผู้เฒ่าก็บ่รู้
เริ่มต้น พระสงฆ์เพิ่นก็พิจารณาอาหารช่วงนี้ครับ นี่คือวัดโพธารามบ้านเฮานะครับบ้านสร้างแป้น ตำบลแวงอำเภอสว่างแดนดินครับ จังหวัดสกลนคร พระสงฆ์เพิ่นก็ กำลัง พิจารณาอาหาร ไปเรื่อยๆครับ
พอดี 2-3 จังโมงอะซึ่งนั้นเขาฝากเนาะ เขาฝากเรียกว่าบ่ฝากก็ได้เนาะมันเล่าสิไปแต่ป้าเล่าไปก็เรียกว่า ห้องอีดาสิเฮ็ดบุญทางใดนอสิเฮ็ดแบบใดนอฮะคนมันก็บ่รู้แม่นบ่ล่ะหัวใหญ่บ้าน
ครับ
ก็เลยเอาเนี่ยเพราะว่าจะมีคน ที่มาร่วมแล้วก็คุณแม่เติง แสนโคตร 1,000 บาทคุณแม่วาสนานาวิเศษ 1,000 บาทคุณแม่สมบูรณ์น้ำเดช 1,000 บาท คุณแม่เจียมใจอาชมพู่บันนนพันธ์ 1,000 บาท คุณแม่สำลี แสนโคตร500 บาทแล้วก็คุณแม่ บุตรศรีวัดบางลำคุณแม่ดวงเขาเนี่ยอีก500 บาท ร่วมเป็นเจ้าภาพถวายในพระสงฆ์นี่เมื่อนั้นก็จะได้เขียนรายชื่อให้นะเรียง บัดปลาเนี่ย พ่อใหญ่ป่า
ครับ
เนาะลืมเตือนมุ่นไว้ให้เด้อถูกเนาะ มันยังกันมันเห็นยังกัน
ผมก็คิดบ่พอ
แล้วบอกนักกฎของสองคือตะกี้คือบ่บอกเนาะ
อืม
รวมนี่เด้อ ถวายพระสงฆ์นำกัน จะได้ติให้จะไปติดจดไล่ซื้อไว้เลี้ยง ทั้งหนึ่งทั้งหาก ในส่วนหนึ่งก็จะเป็นเจ้าภาพทำน้ำปานะ ถวายพระสงฆ์นั่นนะเพราะว่าน้ำปานะเพราะว่าจะเป็นน้ำเปล่าอะจะได้เตรียม อันนิมนต์นิมนต์นิมนต์หลวงพี่ปังปอน สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย โก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง อายุวัฑฒะโก ธะนะวัฑฒะโก สิริวัฑฒะโก พะละวัฑฒะโก โรคา ภะยา เวรา โสกา สันตุ จุปัททะวา อะเนกา อันตะรายาปิ วินัสสะตุ จะ เตชะสา ชะยะสิทธิ ธะนัง ลาภัง โสตถิ ภาคยัง สุขัง พะลัง สิริ อายุ จะ วัณโณ จะ โภคัง วุฑฒี จะ ยะสะวา สา จะ อายุ จะ ชีวะสิทธิ ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะพุทธานุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะตุ นุภาเวนะ สะทา โสตถี ภะวันตุ เต ภะวะ คะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะสังฆานุนะ สะทา โสตถี อิมินา อุทเทสนะ จะ ขิปปัง สะระเภ เทวะตานุปาทานะเจตานัง เย สันตาเน ปะนิพพานะโต มะมัง นัสสันตุ สัพพะทา เยวะ ยัตถะ ชาโต ภะเว ภะเว อุชุจิตตัง สะติปัญญา สัลเลโข วิริยัง หินา มารา ละภันตุ โรคา สังกาตุญจะ ทิปวาโรนาโถธัมโมนาโถวารุตตโมนาโถปัจเจกพุทโธจักสังโฆนาโถตโรมะมังเตโสตมา ลพันตุมา
อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พระโตภะคะวะตา ธัมมังนะมัสสา ครับ พระสงฆ์ก็อนุโมทนา จบลงแล้วครับ มื้อนี้คือมาทำบุญจังหันวัดโพธารามบ้านสร้างแป้นตำบลแวง อำเภอสว่างแดนดินครับ จังหวัดสกลนคร สาธุบุญนำกันเด้อพี่น้อง
ไม่หยัง
ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้ครับผม สวัสดีครับ
เอา พระแจกหยัง ถวายเรียบร้อย
<laughs>